อ่ะคุณเฟรมผู้ชมครับเกมสุดท้ายของจริงแล้ว
อ่ะพี่ดิวเชิญครับ
นะครับกับ PUBG Mobile Global Championship ในรอบ Super Weekend ครับสัปดาห์สุดท้ายเกมสุดท้ายวันสุดท้าย เอาละดิ
โอ้ ใครที่เข้ามารับชมใหม่ครับผมอย่าลืมนะกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะผม ในช่องทางของ PUBG Mobile Thailand ครับเพื่อไม่ให้พลาดการแข่งขันศึกชิงแชมป์โลกนะครับพักอีก2วันเจอกันพุธพฤหัสศุกร์แล้วก็พักกันประมาณ1เดือนเจอกันปีหน้าเดือนมกรานะท่านผู้ชม
ครับผม <coughs> โอ้ลายเครื่องบินครับส่ง Faze clan ลงที่บ้าน เขาลงปะวะ ลงไหนอะ
ต้องลุ้นให้ทางด้านของโนวากับดีเซเวียทำผลงานได้บูดด้วยนะพี่ดิวนะ
เฮ้ย ต้องครับคลิปติกนะ คลิปติกนะคุณเวม
คลิปติกขออภัยครับ
คลิปติกปกติไม่คลิปปกติคลิปติกเขาขึ้นจอร์จบนไม่ใช่เหรอ
มีกลิ่นเหรอ เฮ้ย
ผมว่ามีตอนนี้นะบอก
คลิปติก
มงคลิปติกแปลกๆนะเกมนี้ไม่ได้นะ
เอ้ยคลิปติกเวอร์นะ
ปกติคลิปติกเล่นบนนะคุณเฟรม
เฮ้ย มันถึงนะปกติซากี้กับจอร์ดบนนะ
ใช่มันถึงอันนี้ถึงเลยยังไงก็ถึง
เฮ้ยเกินไป
โอ้เรารู้แล้วครับ
ทำให้การฟาร์มยากขึ้นนะสำหรับ Faze clan ครับ โอ้โห คลิปติก แต่ถามว่าคะแนนของเขาก็ถือว่า คือเขาจะตัด Faze clan เลยไงจะได้ไม่ต้องลุ้นให้ Faze clan ได้ไก่ผมว่าเป็นแท็กติกครับมันไม่ คือไม่ผิดกฎกติกาไม่ผิดครับไม่ผิดครับ
ไม่ผิดใช่ โอ้โหแล้วดูครับ
คือแต่คลิปติกรอดแล้วนะ คือรอดไปแล้วครับคลิปติก
คลิปติกบอกที่ฉันทำลงไปใจสั่งมา
คือถ้าเป็นตรงเนี้ยถ้าเป็นทางด้านของโนวา ว่าไปอย่าง
ไม่โกรธเลยนะ
ใช่
แล้วนี่ไงแล้วโอ้โหสตอร์กับแอคชั่นก็เปิดก่อนเลยละกัน
โนวาดีเซเวียถ้าลงมาทับอะผมจะไม่ติดแต่ว่าคลิปติกลงมาเนี่ย มีกลิ่นและเรียบร้อยโอ้แอคชั่น
มาทำไม
first blood
มาทำไมครับเนี่ย
แล้วคือโนวากับดีเซเวียไม่ได้เป็นเพื่อนบ้านหรือว่าเพื่อนร่วมชาติกันเลยนะ
ไม่ใกล้เลยนะ
คลิปติกนี่ไปโซนนู่นเลย
จริงที่โมร็อกโกนะ
งงใจไทยแลนด์ครับ
โนวาแน่ จีนนะ ดีซีวีที่เวียดนามนะคุยกันภาษาอะไรตอนนี้
อ่ะอย่างที่บอกท่านผู้ชมมาใครที่เข้ามารับชมใหม่ลุ้นแค่ Faze clan เท่านั้นครับเกมสุดท้าย Faze clan ต้องที่1และ15 kill และ choice รองลงมาคือที่2แต่20 kill บวก นะครับ ซึ่งใน choice นี้ข้อแม้คือต้องให้ดีเซเวียหรือว่าโนวาทำผลงานได้ไม่ดีออกไปด้วยนะครับ
ครับผม
แต่ถ้าดีเซเวียกับโนวาเกมนี้มี 10 คะแนน 2 ทีมก็ GG เลย ไม่พอนะครับที่ 1 15 kill หรือว่า20 kill ไม่พอ นะครับ แล้วขึ้นมาสเปย์บูม
แล้วไล่สุด
เอ้ายิงก่อนเสียเปรียบเฉย
อุ้ย คำถามจริงครับดูบางโอ้โหจังหวะซ้ำก็ไม่บรรจงเท่าไหร่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระเบิดลูกนี้ท็อปปาลงเท้าไหมโอ้โหมีที่บังอยู่เอ้า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้ว
เลือดเหลือหนึ่ง
ติดการศาสตร์เป็นเฟรม
ทันถ่ายอีกแล้ว
หลบหลังบ้าน การศาสตร์แล้วปิก้าปิก้ามาเติม แล้วท็อปบนอยู่แล้วท็อปไม่ไหวครับสุดท้ายปิก้าไงดี มาแอคชั่นต้องไปเติมแล้วทางฝั่งตัวปิก้าครับต้องรีบไปได้ สุดท้ายครับนีซิลจะชุบอยู่แล้วต้องรีบมาครับไปจอดค้ำทำพื้นแต่พีบาแล้วดูลอยมาสองควันทางฝั่งตัวปิก้าครับทางฝั่งตัวสกายชิดหน้าบ้านแล้วลงไปเล่นครับ ด้านบนสองคนนะดูชุบหนึ่งไม่ชุบครับขึ้นดันก่อนเลยรีบขึ้นไปดันครับเดี๋ยวชุบเสร็จน้องชายรีบไป
เอาแล้วดิระเบิดเรียบร้อยครับผม
นี่ไงครับไม่ต้องขึ้นครับเนี่ยลูกเดียวเสียทั้งตี้ครับ
โกโก้คันนะพี่ดิวท่านผู้ชม
จบ 16เต็ม
โอ้โหคาห้องครับผมไม่แต่คาบอม และคลิปติกอะไรกันครับนั่น
ต้องครับผม โอ้โหผมเห็นแล้วผมอึดอัดเลยว่ะ
ยากมากครับ Faze clan ถ้าเจอมาลงทับเมืองแบบนี้ครับผม timing จังหวะองจังหวะออกนะการฟาร์มนะครับผม โอ้โห อึดอัดแทนครับ
โอ้ขอร้องเบียร์หันมาเจอหน่อยเบียร์หันมาเจอหน่อย
แต่ถ้าเราเก็บ
เจอหน่อย
kill ตรงนี้ได้4 kill แล้วอยู่กันครบ4ได้ลุ้นเลย ถูกไหม
ต้องครับ แม่ใดๆก็ตามครับขอเลยตอนนี้อะ ต้
คอมเมนต์กันอย่างสร้างสรรค์นะ
องไก่เท่านั้นถูกต้องตรงนะ
แล้วก็คอมเมนต์กันแบบอย่าไป ก้าวก่ายนักกีฬานะครับผมแล้วก็ให้เกียรตินักกีฬาด้วยให้เกียรติผู้ชมท่านอื่นด้วยนะครับผมเต็มที่กันแล้วครับเข้ามาอยู่ตรงนี้ไม่ง่ายนะ20 ทีมที่ดีที่สุดในซีกโลกอีท นะครับผม คือ บันไดมันจะสูงเรื่อยๆอ่ะจากไทยจากซีนะพี่ดิวนะ แล้วมาถึง global แล้วหนูซี่ไประเบิดเล่นกับโนโลแกนตรงไหนครับนั่น เอ้า
เป็นงงแล้วตรงนี้นะ
โอ้
<coughs>
ไปครับ Faze clan ปาฏิหาริย์เท่านั้นครับเกมนี้ ตัดภาพมาตรงนี้เอาแล้วฮะท่านผู้ชมมาเปิดคิวแรก ทำไมหรอBEER11บอกจะมาดักฉันหรอ
คิวแรก ดักเหรอ นี่ฮะจริงๆมาเชลบอกเลยว่าแกเล่นเปรี้ยวตั้งแต่แกขึ้นไปดูทางฝั่งตัวเนินโกดังนะคุณเฟรม
ครับผมและดีอีทีม
อู้แล้วไหลมาสี่คนตรงนี้แล้วสเปรย์ไล่มาจูนี่วิ่งวนต้นไม้อยู่แล้วดูจังหวะตัดช็อตมาเกิดภาพบอกว่าจูนี่สุดท้ายหาไม่เจอหรือจะเชื่อคุณเฟรม
เอา และดีอีดันสุดเลยเพราะว่าต้องการคิวเหมือนกันกับไก่ตัวหนึ่งครับผมฟอเรสสวนมาแฟกบอยน็อกดาวน์ลงไปแต่เพียงแค่น็อกดาวน์เท่านั้นไม่สามารถหามุมซ้ำได้แล้วเปิดตำแหน่งทางด้านฟอเรสมาเป็นที่เรียบร้อยกับชีฟูไม่กล้าดันสุดโดนเนตย้อยๆ
หนักฟอเรสเช็ดบางครับ 20 เท่านั้นเอง
เหลือ 20 ใช่ครับผม
ไปครับ ยังไม่กล้าเสือดูครับเป็นโซนแน่คนหนึ่งทำแต้มเพื่อเข้านะคุณเฟรมนะ
ดีขาด 100ดีขาดเกือบ40คะแนนนะท่านผู้ชม ยากนะดีต้อง25 คิวบวก <laughs> มาเลยครับมุมนี้ดีดันสุดมาโอ้โหกว่าลาตาเทนครับ <laughs> หาไม่เจอแล้วล่วงหนึ่งล่วงสองล่วงสามไม่อ้าวไม่ใช่ครับผมล่วงสองเท่านั้นนะเทคืนมาได้หนึ่งเป็นซุง
แล้วดู ฟอเรส
ฝาเวียนสเปย์มากับแฟกบอยแล้วเดินเข้ามาช่วยฟอร์เรส2-2แฟมิลี่เกม
ดูว่าปาเนี่ยดักมาทางฝั่งตัวแอปปี้ครับไปล็อกเอลชาโปได้ฟาเวียนครับ3ชิฟูเกมไป
เอ้า
แต่ทีนี้ครับได้ดูเอโลมาแล้วดูจังหวะฟาเวียนขึ้นไปป่าสองฟาเวียนรอจังหวะห้าถือเซะมาแล้วป่าซ้ายได้หนึ่งป่าขวาตัวไกลสุดท้ายดีดีให้เซเวียน
ได้ เอ้ยเอา
ถามจริงดูโหเรียบร้อยแต่เกือบเหมือนกันครับแม่โปเตโต้เอ็มครับเมื่อกี้
เรียบร้อยครับผม การันตีการตกรอบผม3ทีมครับผมเดดไอทงเจเบาและ BC เวลที่นั่งสุดท้ายจะเป็นของใครตอนนี้มีแค่3ทีมเหมือนกันเป็น Faze clan ดีเซเวียนและโนวา ซึ่งเฟสแคนใกล้ที่ตกชั้นมากที่สุดครับเลซี่บอยเอาคืนมา1น้องให้กับโฟร์เรเวลครับผมแล้วเป็นบรูซ้ำเซนเคลเกมนี่ไงคลิปติก
บังคับไก่
เจอการยิงช่วยซีคอนเนคชั่นครับ
ต้องครับ
และวงอัปเดตโอ้โหลงล่างเหลือเชื่อ
โอ้ โห ผมถามจริง
MSC มาสวยจัด
ที่มาซวยคืออะไรครับเกมนี้คุณเฟรม เป็นแฟนครับผม
คือใคร โอ้โหแล้วเรียบร้อยอีปุย
โอ้โห
รถระเบิดน็อกดาวน์น่าจะเป็นศพของ Faze clan นะตรงนี้ ปาฏิหาริย์เท่านั้นครับ จริงๆตรงนี้ดิสกาดิโกอินฟินิตี้ปาระเบิดโอ้ยนึกว่าจะติดนะ
เฮ้ยเน็ต เข้าไม่ถึงครับแล้วเพโซนครับเก็บเรือเกมไป
ครับ
โอ้แล้วปลาขึ้นระเบียงครับผู้ชมฮะ
ระเบิดย้อยของฟรีดาน 2-2มุมนี้พี่ดิว
ตัดทั้งคู่เล่นกันนอกวงผู้ชมครับ
ใช่ผม แล้วแอปปี้ ดึงสลักโดนปากลับมาก่อนแล้วเอ้า
นี่ไงคนละลูกเอ้า
เรียบร้อย
อะไรวะเนี่ย
เปิดตะท้อนนะผู้ชมมาสำหรับแอปปี้
เฮ้ย เอาขึ้นมาหลังบ้านต้องขึ้นไปเล่นกับเพื่อนตรงนี้ก่อน
โคตรมันระเบิดดอกนี้
เอ้าแล้วเพื่อนหายผู้ชมฮะเอ้า
ชุบไหม เอา
เพื่อนดื้อ
ไม่ถนัดนะชุบไม่ถนัดแบบนี้ชุบโดนยิงฟรีนะ
เฮ้ยสักที
แล้วป่าไฟขึ้นเลย
นะครับอานะบอกว่าอะไรวะข้างบนเลยคุกคักคุกคักอยู่
ได้ยินเสียงชัดเจนระเบียงสองเฮ้ยจะปีนเหรอ
เอ้า มาครับมองเห็นก่อน
หามุมเลย ว้า
โดดยิงเลยละกัน
ปั๊มเลือดไหม
ไม่ปั๊มครับ
ไม่ปั๊มโดดลงมาเก็บศพเก็บศพดูตรงนี้ไม่เก็บ
ไม่เก็บครับ ไม่เก็บศพไม่เก็บทรง
report เพื่อนเรียบร้อยครับฟรีดาน
ปั๊มอยู่เพ่มโบลู
report เอ้ยไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำครับไม่ซ้ำไม่ซ้ำครับซ้ำเมื่อไหร่ก็ไก่กุ๊กกุ๊ก
ละ 1-1 1-1 ใครได้
นะ
แล้ว Faze clan
เฮ้ย Faze clan ขึ้นเรือ
ขึ้นเรือเลย
สวยครับผมไม่มีคนตรงนี้นะ Faze clan ขอเถอะ นะบอกเก็บยาก่อนละกัน
เก็บยาวๆเลยนะตรงนี้
เดี๋ยวเนตลูกนี้จากเพมโบโล
เพมบูรู เน่ลูกนี้หยอดเข้าเฮ้ยดีนะหนีทันครับผมมานัท
ไม่ถึง แน่คนละห้อง เพมโบโลดูอาณาจะปลาสวนมาใครจะได้แล้วทีมสามตายไปศพอ้าวแล้วเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยแล้วระเบิดลูกนี้ฝั่งริโก้จบอันดับที่13ผมไม่มีปัญหาอะไรครับริโก้ เอ้าเรือระเบิด
โอ้ยใครดักวะเนี่ย
ใครอะ โอ้ TonyK เจ็บหนัก ยากเลยครับ Faze clan
ผมแค่อยากรู้ครับผู้ชมฮะ ว่าใครจะเล่า
ไม่ได้อยากถามหมอแต่ได้แค่อยากรู้เหรอ
ใช่
ใครอ่ะ ไม่เห็นนะในภาพที่เราเห็นนะไม่มีใครนะครับ
ใครครับ ใครครับอยู่ขอบนี้ครับผมถามว่าใครครับ
ใครอ่ะ
โอ้โห6 2 8ครับผู้ชมครับ
เหลือเชื่อ เหลือเชื่อจริงๆ
พื้นที่มีเป็นพันเอเคอร์ครับผมผู้ชมฮะ ไม่ไปครับ
โอ้ดักทุกทีมจริงๆฮะแล้วมีล่าครับผมไปได้ดีวาย จังหวะตรงไหนเราต้องไปดูภาพนะครับท่านผู้ชมครับมีล่าซ้ำดีวายจากเกมไปเลยครับโนวามาเล่นบนสะพานซ้ายครับ โอ้ทีทูเอเอาทุกทีมนะไม่ว่าจะ MSC Infin หรือว่า Faze clan นะผม
โอ้โหแล้วเด้งออกขวาสุดอีกอะไรวะเนี่ย
วงหนีจัด
วินทะเลครับขึ้นบกมาได้หนึ่งคนให้คุณเฟรม Vintorez ครับหลุดมาแล้ว
แล้วยานพาหนะหายากด้วยนะผมบอกก่อน
Vintorez หลุดเข้ามาดูครับ Vintorez 1-4 ด้านล่างเพื่อนยังว่ายน้ำอยู่ ผมว่าไม่รู้ทางฝั่งตัวซิตี้รู้อย่างนะว่า Vintorez หลุดเข้ามาได้นะคุณเฟรม แต่วิ่งอย่างนี้ไม่ได้ Vintorez ต้องนอนก่อนตัดภาพมาโนวาครับขับตามลายมาอิฟิตี้บอกขอดักคืนบ้างละกัน
จอดหนึ่งแล้วสเปรย์คูณ3ก่อนท่านนี่แล้วมามี
แล้ว
damage 24 เท่านั้น
ได้ไปที่ 4 ดาเมจ เราจังหวะได้บายคือมาต้องลงหรือเปล่าครับตอนนี้แอบมุมแล้วสเปรย์สวนมาจากปะล็อกไม่ไหวจริงๆครับคิงน็อกไปแต่มันน็อกจากอินฟินดักใช่ไหม
นี่ไง อุ้ย ยืนคอกันดีมากนะ
ดักใช่ไหมตรงนี้
อินฟินยืนคอดีจัดเลยท่านผู้ชมมาน็อก2ครับ
ถูกต้องครับผม
นี่นะผ่านครับดอกนี้แล้วถ้าเปคูณ4พาราบอยคูณ4เฮ้ยโอ้มีช็อตพลาดเห็นเหมือนกันนะพาราบอยครับท่านผู้ชม
ครับผม เออเลอร์นะครับ <coughs> ลงไว้ครับ แถบอยู่
สแปมใช่ครับผมแท็บอยู่ฮะ โอ้จิมมี่ก็เจ็บหนักครับผมคิงไม่น่ารอดแล้วนะครับมาน็อกตรงนี้ซ้ำออกจากเกมโดยมิราครับ
นี่ครับเรียบร้อยครับ เจอดักคืนผู้ชมครับ
อุ้ยตอนนี้โดนเคาะมาครึ่งหลอด
หลบมาเล่นใต้สะพานกันก่อนละกัน
ใช่ครับผมโลแกนระเบิดเก็บจิมมี่เหลือคนเดียวเป็นพาราบอยตัดผ้ามาครับผมนิกมาเรซี่กับแดมวอนเกมมิ่งฮะหน้าผานี้นิกมาจองเป็นหน้ากระดานเลยเลยครับ
นี่ฮะ เดี๋ยวมาบอกไปดีกว่าตัดภาพมาพัดบอยวนไหมกลับครับไปทางนู้นดีกว่าฮะ บอยบอกบอยไม่ดื้อ
<laughs> ไม่ดื้อไม่ซนเหรอ
ต้องครับผม นี่ครับโอ้โห5 คิวแล้วดูจะมาซ้ำครับทางนี้
กระโดดข้ามมาแล้วก็
ต่อยไหม ผมว่าต่อยวะเต้น
ยืนเก๊กสักหน่อยแล้วก็เต้นจริงๆด้วยแล้วภาพตัดไปเพื่อความเป็น
ผมว่าเต้นผมว่าเต้นผมว่าเต้นตรงนี้
สิริมงคลครับตรงนี้
ต้องครับผม แต่เมื่อกี้คือเต้นแน่นอนพี่ชมฮะ
เต้นแน่และชนซะเลยครับวาลบอยบอกหมั่นไส้ตัวเองทำไมช่วยเพื่อนไม่ได้
ต้องครับผม
ไปแล้วเรียบร้อยครับผมต่อยออกจากเกมครับ
โดนต่อย
อันแน่
confirm kill ครับจากเอฟิตี้โลแกน
เป็น grenade elimination เฉยเลยนะแล้วเฟสกลับมาใช้เฮ้ย
โอเค
วิกฤต
อย่าข้างหน้ามีคนอยู่ตรงนี้ อิฟิตี้รีบไปอิฟิตี้อย่า
เอเวตี้ผมว่ายังไม่รีบ
อิฟิตี้อย่าทำ
ไปไปเอาท่าน
ที่
ไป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 
ไอ้ตรงนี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 ้ต้องปั๊มน้องชาย
ปั๊มก่อนปั๊มก่อน
อันนี้อย่าไปลายนี้ตรงนี้
อย่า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  จอดจอดจอดปั๊ม
ปั๊มยาก่อน
ปั๊มน้องเฮ้ย
ตรงนี้เห็นปะหน้าแล้วนี่ขวา เออ
เฮ้ยจอดต้องจอดนะ ไม่ทัน
ตานอยู่
เอาล่ะ
ปั๊มครับหลบหลังรถโอเคครับโอเค
ไปไปย้ายน้อง
ไม่ย้ายครับผมว่าอีฟิตี้มันจะเอายาว
โอ้วงขวาสุด
อีฟิตี้มาแล้วอีฟิตี้มาแล้วคุณแฟม
อินฟินิตี้ยานะอันนี้
แล้วปาเด็ดก่อนดูครับปาเด็ดดักมา
แล้วหลอดได้เพนบูรู เฮ้ย
เอาตัวนี้ก่อนแล้วเนตขอร้องตัวนี้เค
โอ้แจ็คพอต
ตัวนี้เคไม่มียาเหลือแล้วยาทำน้อง
ไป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 แล้วบอลไฟเปิดน็อกปิก้า
BEER11ขึ้นรถเร็วเบียร์ไปแล้วป๊อปได้ปากกาไปรีบไปรีบไปรีบไป
แล้วบอบเก็บปิก้าออกจากเกมนะผู้ชมฮะ ไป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 
เขาขึ้นเนินมาแล้วโอ๊ยทำอะไรครับเนี่ย BEER11
เฮ้ย อย่า จบ
ทิ้งเหรอดักเอาสุดเหรอ
เฮ้ยยากแล้ววิกฤต Faze clan งานเข้าแล้วผู้ชม แล้วเลื่อนไม่เต็มด้วยพาราบอยยังไงสู้หนานเอ้าบูโซนไปน็อกก่อนยูอย่างบูโซนน็อกอะไรครับหน้าซีทูเอกเอ้า
สวยระบาดบาประบาดหมด
อะไรอะ
อะไรวะเนี่ย
อะไรไฟโดนเก็บเลยโดนโลแกน
โดนไฟโดนหนึ่ง
เฮ้ย
ไม่เอาอย่างนี้
ไม่แต่ซีทูเอคืออะไรอะโยนเหรอ
เราจะดักทำไมวะแต่แรกงงว่า ผมจะอ้วกคุณเฟรม
โอ้งานเข้านะพี่ Vintorez
โอ้แล้วเสียไปได้อีกหนึ่งผู้ชมครับมันที่คุยเก็บไป
ไม่ใช่อินฟินเลยนะอินฟินแค่หนึ่งแต่บีอาร์มาแจมแกรัดูครับฟอร์เดสเก็บสกายจากเกมครับ
ไม่แต่ Vintorez คือแกแหลมว่าไปตรงกลางน้ำแล้วไง อันนี้คือ3คนใหม่คือ B11 TonyK และทางฝั่งตัวบนไฟที่เข้ามาจากทางด้านรถนะ ส่วน Vintorez เนี่ยผ่านเรือมาก่อนนะครับผม
อ๋อ เออใช่อยู่ข้างล่างใช่ครับ โอ้ลุ้นยากนะท่านผู้ชมฮะกับการเพาะไก่
โอ้แล้วดูยาเยอะไม่มีครับแล้ว ข้างล่างมีที่เล่นก็จริงแต่ไม่มี option ครับ
ไม่ อย่าลืมนะเพราะว่าเขาโดนคลิปติกแย่งเมือง โอ้เกมสุดท้ายเฟสแคน
จริงครับผู้ชมฮะ
โอ้
โอ้โห2คนครับมา2ของไม่ครบครับตอนนี้ฮะ
เศร้าจัดครับเกมนี้โอ้เจอแท็กติกที่แก้มาของคลิปติกแล้วก็การดักของทิกทูเอคือแบบเอาไม่ให้เกิดเลยนะ คือถ้าเขาไม่โดนเรือระเบิดแล้วเขาจะขึ้นฝั่งได้ถ้าตรงนั้นแล้วเขาจะเดินเข้าวงแล้วก็ไปหาแฟกหาอะไรได้นะ
แล้วซีเอคือ แล้วมันดักไม่ได้ไปมาดักทำไมครับซีเอผู้ชม
ได้รถอะไรอย่างงี้ เออเขารู้ได้ไง
ผมจะอ้วกนะนี่นะ
คือพอทิกทูเอจะเป็นสไตล์ที่เล่นให้คนทีมอื่นหมั่นไส้นะพูดตรงเลย
จริงครับผมนี่คุณเริ่มน้ำเสียงคุณเริ่มเปลี่ยนนะ
นะ <laughs> ไม่ตั้งแต่ดันดักทางด้านทีมไทย2ทีมแล้วฟอร์เรสไปได้ฟรีครับผมมันฟอร์เรสโดนสวนมาจากราอูฟ
ลองครับ โอ้เล่นอย่างนี้ครับแล้วทางฟอนไซครับเป็นน็อกเราด้วยเหมือนกัน
ครับผม
จังหวะเบอร์ที่3ของ MSC ครับต้องลุ้นจริงๆว่าให้เกมนี้ครับ พี่เคน
ดักสะพานเหมือนกันในเมสซี่
โอ้โหแล้วสะพานขวาครับแล้วลากมาจากปอนไซไกลๆครับเป็นทางฝั่งตัวสตาร์วอร์ด
โอเคหมุดท้ายมันเกิดอะไรแบบนี้จริงๆนะผู้ชมฮะแอคชั่นเก็บซุงออกจากเกมเลย NC2 คอร์สมุมใกล้ตัวล่างเป็นฟาวเวียนะครับผมดักสุดจริงๆ BDR โดนเก็บไปเกมไปแล้วครับโรแกนและฟอเรสไหลตายไปฟอเรสแดมบอลจบอันดับที่9มี5 kill สเปซคูณ6ของ NC2 ลากใส่แอคชั่นโดนเคอกลับมาเหมือนกันเลยครับ
เอ้ยท็อปแท็บไม่ท็อปแท็บ
โอ้แล้วโล่งกันไปหรือเปล่าป๊อป
ท็อปแท็บครับตรงนี้ ปีกสักปีกมาสแนปขึ้นมา
โดนด้วยนะป๊อป ฟีกไหลตายเป็นศพของเอ็มเอชชลบุรีครับ
ครับ โอ้แกแท็บตรงตัวแล้วใช่ไหมแกหลบเนินอยู่
แต่ว่าเขาอยู่ใช่ เฮ้ย
แล้วท็อปขึ้นมา1 2 อู้หูเจ็บทั้งคู่แล้วโลแกจบเขามา
มาดิวัด แล้วเป็น BTR เก็บโรแกนออกจากเกมไปเลยครับ
ตัวลักซี่ไปครับ นะผม
เฟสโอ้โหวงสวยจัดถ้ามาสี่นะพี่ดิวเอ้ย
มันหลุดมาไม่ถึงแล้ววงเข้าไหม
ไม่แต่ DX ยังอยู่ไงประเด็นอะ แต่ว่าโนว่าไปก่อนแล้วนะ
ดีเนี่ยว่าไปก่อนแล้วยมครับต้องลุ้นนะเกมนี้
ใช่ได้ลุ้นปะ ต้องแชมป์15 kill ซึ่งผู้เล่นที่เหลือถึงไหมลองดิหนึ่งลองโอ้ยต้องเก็บให้หมด
หนึ่งครับเป๊ะตั้ง คืออู้นี่แล้วดูวง
ไม่ทันละ
โอ้โหผมจะอ้วก
ถ้ามาสี่นะ
แล้วบีสิบจะไหลไปข้างหน้ามีล่าอยู่ โอ้เราชัดเจนครับบี11ลงนี้บอลเสียไม่รู้ครับว่าด้านหน้ามีคนอยู่นี่ครับ
คิวไม่พอพี่ดิว
ไม่พอแล้วครับยมฮะ
NC2 ครับไประเบิดเก็บแอคชั่นน็อกดาวน์ครับ TonyK เดินคู่กับ BEER11 ยังไงฮะได้ยินเสียงชัดเจน TonyK ปาระเบิดไปที่รถหลังรถ BEER11 แฝงมามี damage ติดไปแล้วสเปรย์เก็บหนึ่งลาออกจากเกมยังไงมอบไหมฮาโมดีไปได้แอคชั่นออกจากเกมรัชช็อตมาจากเอ็มเอชบุรีผม
รถมันเด้งแล้วขึ้นหนึ่ง
TonyK ปิดมิราผมเลจีตัดน็อกป๊อปได้เหมือนกันแล้วแฟรงกี้เฮชใส่ไรเซนครับ
โอ้ไม่มียาทั้งคู่ครับทั้งBEER11ทั้ง TonyK ชมครับเราต้องเล่นตรงนี้ ปัตตานีเองก็รอจังหวะอยู่ไม่มีเวลาให้ไปเก็บของกล่องของเราส่งมีล่ามสักครู่นี้ครับแล้วดู ทีสโคขึ้นมาเล็งซ้ายครับไปอยู่ขวา แล้วโอ้เตะหัวชมครับเราต้องขึ้นไปเก็บยาไหมBEER11โอ้ลำบากจริงคุณเฟรมครับเหมือนจะไม่ทันแล้วเกมนี้
ไม่ทันครับคิวไม่ทันนะปอนไซปิดสตอร์วอร์ดเลยอันดับที่8ครับผมมี6 kill ครับแต่ว่าโดนสวนกลับมาจากนิกมาเหมือนกันพอแล้วป๊อปตามไปแล้ว MSC จบอันดับที่7ครับผม มี4 kill
โอ้จะบอกแล้วมาแล้วดูครับขับไปแล้วทางฝั่งตัวใครเอ่ยไม่รู้ดี TonyK ครับขับได้หน้าวง
ไม่ทันแล้วว่ะพี่ดิว ถ้าเปลี่ยนจากอินฟินเป็นทางด้าน Faze clan ที่ได้9 kill อะผมว่ามีลุ้นนะ
อุ้ยถูกต้องครับ
ถูกปะ ดันเข้ามา Faze clan
แล้วตัวสายนอนอยู่
เห็นตัวใกล้เรียบร้อยผม TonyK จะโดนสวนกลับมาน็อกดาวน์เหมือนกันนะผมจากใครฮะแฟรงกี้หรือเปล่าแฟรงกี้จริงๆครับ
ต้องครับพี่ครับออกไป โอ้แต่โดนข้างเคาะมาครับมี11มีกันอยู่2คนก็ไม่ช่วยน้องก่อนแล้วกัน โอ้โหลิควิดครับได้ดับเบิลเดียวเกมไป
ครับผมBEER11ชุบ TonyK ขึ้นมาเล่นครับผมสปิริตเท่านั้นนะท่านผู้ชมฮะถ้าได้ไก่ถือว่าเป็นผลดีแหละแต่ว่าจะไม่ทันเลยครับ
ต้องครับ ไปแข่ง
โอ้โหตอนนี้ยังอยู่ได้ตรงนี้
แล้วแม่
วง5เหลือ 9 คนสเปย์ลา
เกมมาแล้วอุ้ยลากจากกอทันนี่เฮ้ยเฮ้ย
ก
โอ้โหไทยจะเข้า TonyK ครับ
เอาสุดจริงๆ
กอทันนี่คุณผู้ชมฮะ
โอ้โหแบบนี้น่าจะได้4ทีมนะพี่ดิวนะ
ต้องครับ
Faze clan เดดไอลองชิบบอกแล้วก็บีซีตเวลครับที่ไม่ได้ไปต่อ หามูดี้ครับผมซ้ำราบิดอเกมไป เหลือเก้คนเดียวครับที่ยืนอยู่ของดีเซเวียครับ วันนี้ดีเซเวียก็จบ top rank ตัวเดียวบ่อยมากนะราบิดโดนตำแหน่งเจอจากกอตทันนี่และเดจีครับปิดแฟรงกี้ออกจากเกมครับ DX จบอันดับที่6มี1 kill โอ้โห1 1 1 1 1อะไรกันครับเนี่ยเกมสุดท้ายเอาจริงมันทะลุตั้งแต่เกม3นะตั้งแต่วงจบน้ำพี่ดิว
จริงครับคือ ปวดหัวนะ
ครับ
เดจิครับบนทางด้านขอบวงตรงนี้อยู่
เอาฮะใครจะได้ไก่ดีกว่า1คนมองยากจริง Faze clan ก็มีลุ้นอยู่เหมือนกันนะ BEER11 ข้างล่าง หมุนมาลายนี้และใช้รถเคลื่อนที่เข้ามาดังดีฮะที่อยู่ไกลจากศัตรูอยู่อาจจะไม่ได้ยินเสียง
แม่ยังดูไม่ออกครับว่าใครจะกินไก่ในเกมนี้ครับผู้ชมครับ
ครับ
ถ้า Faze clan ยิงหมดนี่มีแต้มพิเศษไหม
<laughs> ไม่มี
ก็ดีครับผม
โอ้เสียดายนะ Faze clan ครับ แต่ถือว่าน้องๆทำเต็มที่แล้วครับ ให้กำลังใจกันต่อไปท่านผู้ชมครับผม มาถึงระดับ PMGC ได้ในรอบแรกก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับทุกทีมเลยนะไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Dead Eye Guy หรือว่าทองเจมส์เบลรวมถึง BC ตเวลครับ เปิดตำแหน่งมาสเปใส่กอตานี่แล้วมุมนี้กอตานี่ลากสุดเจ็บทั้งคู่
แต่ก็ทันนี่ไม่เหลือยาแล้วก็เนตลูกนี้จากฮาร์โมดี้ครับจะส่งก็อตทันนี่ไปหวันเฮ้ยแล้วขวามีเสียดุดมา วิ่งวนก่อนนะครับยาหมดครับก็อตทันนี่พยายามสไลด์ตามลงเนินตามตรงนี้อยู่
ขึ้นมาเลยแล้วกัน
แล้วขึ้นไปยิงเลยลักกันครับมุมนี้เรียบร้อยครับก็อตทันนี่เปิดก่อน
เฮ้ย โอ้เซนเกมจะได้ยินเสียงแล้วเลจิจะตามกอทันนี่มาครับผม โอ้ถึงแม้จะไม่มีเลือดแต่ว่าเอาเลือดจากผู้เล่นของนิกมาครับ ถ้าได้ไก่ตรงนี้เจ็บใจนะ เจ็บยิ่งกว่านะเป็นแค่ได้ไก่ตรงนี้เอาจริงปะ
จริงครับ
พี่ดิว
ผมว่าดูโซนแล้วมีการเสียน้ำตาเลยว่ะคุณ
ไก่แบบคิวไม่ถึงอ่ะ โอ้โห
เอาละครับสีจอที่รอคอยครับแม่บรรยากาศมันช่างดูน่าเศร้าไงไม่รู้ผู้ชมมาตรงนี้
ผมรู้สึกแบบขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมฮะตรงนี้
ครับ นี่ครับสี่จอครับจะได้บนมีBEER11 2คนครับให้ดูอะไร โอ้โหเขาบอกว่าน้องๆเองก็พยายามเต็มที่ตรงนี้นะผู้ชมนะ นี่ครับสับมา3จอที่รอคอยครับ
ทีมครับ ขานเข้ามาผมริควิด แล้วลุกก่อนแล้วหนึ่งคนครับผมเรจิ โอ้ริควิดเลจินี่เป็นตัว key man ของรีเจ็คจริงๆครับผมอยู่คนสุดท้ายเกือบตลอดนะแล้วเป็นตัวสำคัญจริงระเบิดลูกนี้ของริควิดปาหยอดมา หารีเจ็คโดดหนึ่งทีไม่มี damage เลยครับ BEER11คานไป อยู่ไม่นิ่งแล้วครับรีเจ็ค
เราดู โยน option ทุกอย่างไล่ครับโซนนิ่งไปก่อนตรงนี้ดูครับ3จอครับขากันเยอะแยะอยู่ เจ็ดกับเลจิเกวิ่งวนอยู่มันจะเจอกันลิควิดก่อนแล้วดู drop shot ใส่หนึ่งครับบีสิบเอ็ดขึ้นเล่นต่อ
ไปเลยน้อง
โอ้ผมบอกเลยว่าปวดใจจัดคุณเฟรม
ใช่ มาไม่ทันแล้วครับมาช้าเกินไปครับสำหรับ
โอ้โห
Faze clan
เราแบบว่า
เสียดายนะ4เกมก่อนหน้านี้
จริงก็คือบอกว่าน้องๆก็แบบอยากทุกเกมนะคุณเฟรมผู้ชม
ใช่ครับผมแต่ก็เอาไก่ปิดท้ายไปก็ได้ครับ
แต่ที่บอกครับ ครับถือว่า1-1หลังคอนแล้วกันตรงนี้
ใช่ครับผม
ไปครับ
คือ <tsk> ถ้าย้อนกลับไปพูดถึงข้อผิดพลาดเนี่ยมันจะทำให้เสียดายมากขึ้นอย่างเกมแรกอะที่ไปตีโกดังถ้าได้ตรงนั้นมาจะได้ดีหมดเลยนะพี่ดิว 4-2 จะได้ไหมที่เล่นแยกกัน
ใช่ครับ
2-2 อะแล้วเดินเข้าไปเสียทีละหนึ่งทีหนึ่งเสียดายตรงนั้นครับ
จริงครับ คือแม่เราเข้ากระดัง2คนไปเจอดีแค่2คนในนั้นแล้วอู้เจ็บทั้งคู่ครับเลจิ
รีเจ็ค โอ้คมจัด
เองก็ไม่ธรรมดานะ
ใช่ครับผม
ครับมี11ครับ
แล้วอยู่นอกวงทั้งคู่นะในวงต้องไหลซ้ายลงเนินต่ำทั้งคู่ครับ
ดูครับแท็บ DP เป็นชุดครับ ดูครับว่าเลจิหรือ BS1 ผู้ชม
ครับผม
แม่แล้วสแนปโยกกับ จูต้นไม้อยู่แล้วสแนปออกขวา ปีกมาแล้วหมวดจะเข้าครับเมื่อกี้
โอ้โห
โอ้นี่ครับพีไฟน่ากลัวจริง เอาอัดไปเลยครับหมวก3เกาะ2ตรงนี้ผู้ชมฮะใช้การคุ้มเหลือเกิน B11
ปั๊มให้เต็มครับผม
โอ้แล้วหันไปดูวงผู้ชมครับยังไม่มาไปต่อได้แล้ววงมาครับเลจิวิ่งมาอุ้ยแล้วเลจิสวน
โอ้โหเขาคมจัดเลยอะเขาโล่งนะ เบสใช้ skill play เล่นแล้วฮะ
สแน
skill play
ปมา
skill โอ้ย
เฮ้ย
skill play เลจิ
เลจิ แล้ววงบีบ
โล่งกว่าแต่
แล้วเบียร์
สุดท้ายเป็น
11เฟ
เฟสแค
สแก
นโอ้โหถือว่าเป็นไก่ที่
น จริงครับ ผมใช้คำว่าปลด
ถือว่าดีฮะ
ปือว่าปลดได้ทีนะปลดล็อกไก่ได้สำหรับ Faze clan ในเกมวันนี้ที่ต้องการแต่
ไม่ทันฮะ
โอ้โหผู้ชมครับ นี่ผู้ชมครับคือมนต์เสน่ห์ของอีสปอร์ตครับ
ใช่มันมีเสียใจ
มีผิดหวังมีสมหวังมีทุกอย่างนี่บอกเลยว่า
ใช่
ทำไมครับทำไมเกมก่อนอันนี้ไม่มาผู้ชม
ใช่
เอาจริง โอ้เสียดายไหมบอกเลยว่าเสียดายมากผู้ชมนะเอาจริงครับคืออยากเห็น
เสียดายมากครับผมไก่ตัวนี้มันทำถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นความรู้สึกผมเองอะแล้วเป็นคนในทีมยิ่งเจ็บใจเข้าไปอีก จริงปะ
ผมว่าจะบอกเลยว่าวันนี้มีร้องไห้แน่นอนผู้ชมนะเอาจริง
4 เกมที่ผ่านมาถ้าได้เพิ่มมาสัก15คะแนนนะผมว่าอร่อยเลย
มีแน่ครับ
นะ พี่ดิว
โอ้ โหที่บอกครับผู้ชมครับรู้อะไรไม่สู้รู้งี้จริงผู้ชมคุณเฟรม
ใช่ครับผมนี่ฮะก็ต้อง
โอ้โหแล้วพอ ผมว่าก็ต้อง
พูดไม่ถูก
move on เอาจริงคือ
ใช่
พักผ่อนหลังนี้ไปแข่งพักผ่อนแล้วก็ปีหน้านะครับผมว่าน้องจะกลับมาใหม่อย่าง
เต็มกำลัง
แข็งแกร่งกว่าเดิมแน่นอนผู้ชม
โอ้แต่ว่าเขาฝ่าฟันมาเยอะนะความผิดหวังของ FaZe Clan นะบ่อยมากตั้งแต่ลีกไทยแล้วฮะซีซั่นที่มาเสียตอนรอบ Grand Final นะเล่นดีมาตลอดถูกไหม เออ
ครับผม โอ้โหเอาจริงว่า timing เกมนี้เสียเพราะอะไรครับ 6 to 8 ดักเรือครับผู้ชมครับ
ใช่ครับผม
แล้วดักอยู่ดีครับตายวงหมด4คนผมช็อกซีนีมาเลยครับมันไม่เล่นเลยยังไง
<laughs> เหมือนแบบ YOLO เลยนะ คือต่างคนต่างมีคติประจำใจว่าแบบ
โอ้โห
you only live once เลยแบบ YOLO ตัวเองเลยแบบอ่ะถ้าคุณมาผมดักแต่คุณไม่มาผมยอมตายวงอะไรเงี้ยเขาวงขวาแล้วเขาไม่มีรถไงพี่ดิวใช่ปะ
ถูกต้องครับ ต้องครับ
เออ